มื้อนี้แส่วคำจะพาทุกคนเข้าครัวเนาะแต่งกิน แกงปลายอนเนาะพี่น้อง ใส่ส้มผักกาด ใส่มะเขือเทศหรือว่าใส่มะเด่นเนาะพี่น้อง สไตล์บ้านๆสไตล์แส่วคำเนาะเมนูง่ายๆสบายๆเนาะสไตล์แส่วคำ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ช่องแส่วคำเด้อฮักกันน้อยๆฮักกันนานๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมเนาะพี่น้อง ช่วยฝากกดไลค์เนาะ ให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจ สำหรับปลาในซามแส่วคำก็จะจงไว้เนาะแส่วคำซื้อมาเมื่อนี้ก็โลนึงเนาะพี่น้อง โลนึงก็สองร้อยบาทเนาะพี่น้องมีตัวน้อยตัวใหญ่สำหรับตัวใหญ่แส่วคำก็จะนำมาเฮ็ดแกงเนาะ ตอนนี้อ่าหม้อฟดแล้วนะเนาะพี่น้องแส่วคำก็จะใส่เนื้อ ปลาลงไปในหม้อเลยเนาะ สำหรับเครื่องปรุงที่ว่าแส่วคำลงไปในหม้อก็จะมี มักเด่นส้มเนาะ มักเผ็ด หัวตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคเนาะหัวข่า ที่ว่าแส่วคำลงไปเนาะ จะมีเกลือแล้วก็ผงนัวเนาะ สำหรับผงนัวผู้ใดมักหลายนัวหลายก็ใส่หลายเนาะนัวน้อยก็ใส่น้อยเนาะพี่น้อง แส่วคำก็จะเคี่ยเนาะหรือว่า เจื่อยปลาให้มันถึกน้ำเนาะพี่น้อง ปะไว้อีกประมาณห้านาทีเนาะเรายังค่อยจะมาใส่ส้มผักไปลงไปเนาะ มันเป็นปลาที่กินง่ายเนาะเป็นปลาเนื้ออ่อน บ่มีกระดูกน้อยเนาะส่วนหลายจะเป็นกระดูกใหญ่เลยเนาะกินง่าย กินสบายเนาะ แส่วคำกินคนเดียวก็จะเฮ็ดหม้อแกงเดียวเนาะน้อยๆเนาะ เพราะว่าจะเฮ็ดเป็นคาบเดียว เพื่อบ่ให้อาหารเป็นการเหลือเนาะแส่วคำก็จะเฮ็ดประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าเหลือก็เหลือน้อยนึงเนาะสำหรับแส่วคำกินคนเดียวเนาะ เมื่อปลาเห็นว่าปลาสุกดีแล้วเนาะแส่วคำก็จะมาใส่นี่ลงไปเลยเนาะ นี่ก็คือส้มผักเนาะพี่น้องที่ว่าแส่วคำซื้อมาจากตลาดเนาะก็จะมาแกงใส่ ปลาเนาะ แกงใส่ส้มผักก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหรือว่ารสชาติส้มเนาะบวกไป ใส่กับมักเด่นเนาะพี่น้อง ก็จะมีรสชาติจัดจ้านตัดคาวเลยเนาะพี่น้องสำหรับเมนูนี้ ปลาจะข้าวซ้ำใดก็จะแม่นหยุดคาวเลยเนาะ เมนูนี้ เหมาะสำหรับ เป็นสดกินกับ เครื่องดื่มก็ได้เนาะพี่น้องหรือว่ากินกับข้าวก็ได้เนาะ เป็นเมนูง่ายๆสบายๆเนาะพี่น้อง บ้านใดก็สามารถที่กินได้เนาะเมนูง่ายๆนี้หลายคนก็อาจจะบ่เคยได้ แกงปลายอนใส่กันกับอ่าส้มผักเนาะแต่ว่ามื้อนี้แส่วคำมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่า สำหรับส้มผักสามารถแกงได้หลายเมนูคือกันเนาะจะเป็นแกงใส่กระดูกหมู เนื้อไก่บ่จังซี่เนาะพี่น้องก็เฮ็ดได้เนาะ บ่แม่นแต่ว่าแกงส้มผักกาดใส่ได้แต่ปลายอนเนาะสามารถใส่ได้หลายปลาคือกันเนาะจะแกงใส่เอียน เนาะหรือว่าปลาไหลเนาะพี่น้องกบบ่มีต่างๆ ก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ จะมีแม่ไข่เนาะพี่น้องมีแม่ย่าไข่เด้สองตัวเนาะพี่น้อง ที่ว่าแส่วคำเห็นเนาะ ก็จะปะไว้ประมาณนี้อีกโมงห้านาที ปล่อยให้เนื้อมันฟดเข้ากันให้ส้มกว่านี้เนาะแล้วแส่วคำยังค่อยจะมาปรุงเนาะ สำหรับเมนู แกงส้มผักกาดใส่ปลายอนเนาะก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องซิมรสชาติเนาะพี่น้อง ก็ถือว่า รสชาติจัดจ้านเนาะส้ม เผ็ด แล้วก็ ออกนัวเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ในส้มผักก็จะมีผงนัวอยู่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าจบแล้วเนาะพี่น้องเมนูง่ายๆเนาะ สบายๆ ทุกคนสามารถแต่งกินได้เนาะลองเฮ็ดลองทำมันเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่สิใจกับเมนูนี้เนาะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์นะให้ช่องแส่วคำ family เนาะเมนูง่ายๆสบายๆกับสไตล์แส่วคำเนาะ เมนูแกงปลายอนเนาะพี่น้องใส่ผัก ส้มผักกาดเนาะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเลย ฮักกันน้อยๆฮักกันนานๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแส่วคำเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ต่อไปเนาะ มื้อนี้แส่วคำจะพาทุกคนเข้าครัวเนาะแต่งกิน แกงปลายอนเนาะพี่น้อง ใส่ส้มผักกาด ใส่มะเขือเทศหรือว่าใส่มะเต็นเนาะพี่น้อง สไตล์บ้านๆสไตล์แส่วคำเนาะเมนูง่ายๆสบายๆเนาะสไตล์แส่วคำ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ ฝากกด Subscribe ให้ช่องแส่วคำเด้อฮักกันน้อยๆฮักกันนานๆ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมเนาะพี่น้อง ช่วยฝากกดไลค์เนาะ ให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจ